คาขอบรรพชาอุปสัมปทาเปกพึงยืนประนมมือกล่าวคําขอเข้ามาโทษดังนี้อุกาสะวันธามิพันเตสัพพังอป,ปราทังคมัะเมพันเตมายาก,กตังคุญยังสามินาอนุโมทิตตพังสามินากตังคุญยังไมหังทาตัุพังสาธุสาธุ อนุโมทามิอุกาสะการุณยางกัตตวาปัพพะชังเททะเมพันเตอุปสมปทาเปกพึงนั่งคุกเข่าแล้วกล่าวคำขอบรรพชาต่อไปว่าอาหางพันเตปัพพะชังยาจามิทุติยามปิอาหางพันเตปัพพะชังยาจามิตติยามปิอาหางพันเต ปปะชางยาจามิสพัพพะทุกขนิสระณะนิพพานะสัชิกรณัตถายะอิมังกาสาวังคะเหตวาปปพาเชธมังพันเตอนุกรรมปังอุปาทายะสพัพพะทุกขนิสระณะนิพพานะสัชิกรณัตถายะอิมังกาสาวังคะเหตวา ปปพาเชธมังพันเตอนุกรรมปังอุปาทายะสพัพพะทุกขนิสระณะนิพพานะสัชิกระนัตถายะอิมังกาสาวังขเหตวาปปพาเชธมังพันเตอนุกรรมปังอุปาทายะอุปสมบทาเปกพึงน้อมผ้าตายถวายแก่พระอุปชาแล้วกล่าวต่อไปว่าสาพัพพะทุกขนิสระณะ นิพพานะสัชกกรณัตถายะเอตังกาสาวังทัตตวาปัพาเชธมังพันเตอนุกรรมปังอุปาทายะสัพพะทุขานิสราณะนิพพานะสัชกกรณัตถายะเอตังกาสาวังทัตตวาปัพาเชธมังพันเตอนุกรรมปังอุปาทายะสัพพะทุขานิสราณะ นิพพานะสัชิกะระัทถายะเอตังกาสาวังทัตตวาปภพาเชธมังพันเตอนุกรมปังอุปาทายะเมื่ออุปสมบทาเปกกล่าวคำขอบรรพชาจบแล้วพึงกล่าวพระบัญชาสามครั้งแล้วนั่งพระเพียรประนมมือตั้งใจรับฟังโอวาทของพระบัญชาจะกล่าวเรื่องการอุบรรพชาอุปสมบทต่อไป